ก็สามเมื่อวูอปเป็นยังกิ้งลีวูปเป็นที่ไหนว่านนี้แล้วจนยิ่เป็นลมหม้อไปดมมดแดงนึกก็เึือกหม้ามการสามการอยู่ิญญาณโอเคได้เนาะเมื่อดีเดี๋ยวสภาพจิตใจได้แหละฮ <c oughs> ะพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาบาดนี้พี่น้องเลยเนาะก็ยังอยู่ทางด้านขั้นซาน ของสาวจอยเด้อพ like okay. okay. you know, ี่น้องเด้ออ่ะกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีดพี่น้องยิบซีกันเบิร์ตสู่หูสู่คนน้องพี่น้องเนาะอ่ะยินดีต้อนรับเขาสู่ซองของมาเวียดบ้านเราคือเก่าเนาะอ่ะมันนี่ก็มาหาทางสาวจอยพี่น้องเนาะอ่ะเยิบหยมบถามเก่าถามข้าวมป็นก่อนนิดนึงได้เอ้ายินรอกำลังระบาดบาดนี้ตาย Ừ, มึงจิโร่ก็มาขายฮอททีบมได้เงี้ยหาโลน่าแถวจอยมันก็พอชื่อแล้วนี่มันนับ,นนบ,นนบนอยู่นี่นะนี่มันนับนี่มันนับในเฮือนนี่เนาะนี่ชวนเรามานับอยู่นี่นับอยู่ห่มน,นี่พี่มันนับอยู่พี่ Má à, má năm diện năm sẻ chơi con nước bạn thì à... nó người mới kín đồn đấy nhỉ. cháu gì năm diện đây sẻ choi đây. Thế mi nam như bọ nè. Mùi mi rồi nè. khương nương nó. Mới đây nam bưng. Ừ. Bừng luôn, hả? Ừ. Tố, hả? ủa sao tao còn hả? Bây giờ luôn. Tên thuốc. Rồi bài. Đây chơi giấc tua. Gì đây? Bó. Nam cũng phải nước đấy. Rồi cho bài đi. Tên bún vào hang nó. Chân phun khai cho là tù เยหาโตคุเออนีแวาคืรเอื้อหาโตก็ได้เอื้อซื่อมากินเรวอะเออเจ้า็ซื้อ่อมากินวาหมเื้อื่อมากินเออยวไหมบ่าเราเห็นน้ำแขงแล้ววาเือชิเซือรน้อเ้ยหงเฮาตนหงเฮา่อนนืคนในบ้านนี่นะอืมอน่อนอันนี้ข่ได้บอนี่นะาก่มบนี่ตัวซับ พอพอทีถามบัตรเต็มเงินเมื่อกี้เนี่ยน้องกี่น้องเนาะเพราะว่อพอได้ที่พักเต็มเงินพี่น้องเลยก็เลยเจ็ดเจ็ถามว่าใครมี่บัตรเต็มเงินให้ยืมให้ดูบอสเนี่ยแล้วของใครแบบนี้อ่าก็เลยก็เลยก็เลยพ่อแล้วเนาะพ่อเจ้าตู่เนี่ยหายไปอ่ามโน่เออเดี๋ยวพ่อหายเงี้ยก็ผูกใช่เนาะเออเนาะ มีภจะเจจเลยแถามเออถามงเบื ah. uh ้องเนาะยัไูแล้วันสิูแล้วนะบัานี้เน่เป็นถาเปินว่ายังมีอ้ยังแ่อยู่บัดนี้บเเบืองบนเห็นแตเพ่ด้เี่แล้วีรตดเยแกนเนี่น้ม่ว่าอัน้องคไ่เมบ่มีนมเงลเมาบ่มันมันคือกันเนาะ

เมียงบานนี่ขื้ถ้่ยวือบ่วงมากเลยบแล้วบาดนเนนี่ยม้เียงยกถุงยกไท,กทยกันเลยนีนนน่นุ๊หบอโมคลายต้องหาพันไหม,ม,มพอได้ชื่อเ็นหน้าหมูเชื้อดนี่อื ผกระปุ้นี่ปีนี่ชดเลยแม่แม่กระกระเตมัอชื้นมือหนึงแต่กินข้อมท้องใสพ่อเบูแ้่เตยวกินย่เทีกิน้วจ่ายเลยเตยเตอกินแบบเือจะรอมาเร็วรอจิร่ขายบ้กานี่ะเปินออกายเฮ้ยเนาะกินน้อก็มาดักหน่าแล้วเราไปไล่องานของัไหมเอามาได้ซื้อของอกนะเอาเอาก่อน <laughs> thấy <mà thế> <laughs> ờ, không ai <laughs> thấy này chơi cắp gấp chạy tiền hơn cả nhà mày đó um <laughs> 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 mừng con hey còi treo này này à, chị năm, bà, cản, ăn cua ăn nấm ba chơi mọc cái เห็ดกัดชีเผ็ดเผ็ดเช่ยวเยกับอันกะปิคุยอะไรกันมังชีชวงชวงกูได้นี่มันคาแรคเตอร์ของฉันมากินเผ็ดได้บ้างไปได้ล่ะฮันใค้นี่เห็นเรากินเข่าสิ Ừ. <laughs> một làm, làm một. <laughs> đấy chào, thoải mái nếu nưng, tiếng mơi tươm. nhìn người nha. em bảo bạn. buổi sáng con, chắc đầy mơi nó. mình mở. <laughs> <laughs> mệnh niệm nhung nhuốm nữa hôm nay chị truyền qua cái, thùng cái túi đi nè tùa mùa hát cái đi nè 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 nè

มดครบเดี๋ยมดครบหูเมนแล้วเอ้ยมดดินดน่ะไปเพื่อคบนหมดเออบุมเมันห้น้ำถดห้มดคอบห้มดคบูมดมดดินนัีเป็นใจอย่่ เอกคันสีบเมื่อไหรซื้อฟ้าก่อนมากบ่แซ่อะไร่เซื้อนะเอบางง็ม่เยเออแค่นี้ยจะกิน่อเนุดีงดเวลาไดกินข้าวสามเมื่อไหวได้ข่อยไม่ได้กินข้าวเดียวเือจะชอกข่ใส่ข้าวเดียวก็พ่อขึ้นได้ข่อยข่อสามเมื่อ่เป็นยังกินเี้ยเป็นที่ไหนว่านนี้แล้วจนทิ่เป็นล้มอไปดนมดแดงก็ะเทกวนีอโอ้ยเนาะที่่าแล้ว่เป็นอยู่ โยนกินกินจะได้มีเหงื่อมีแหงนะกินแหมกินไหมกินแล้วได้เจ้ากินแก่ดีใจนี่เจ้าอะไรก็จะได้เจ้าอยู่เป็นลมเป็นแล้งไว้สิเบื้งลูกเจ้าอืมกินบัดนีนกะอิ่มเนี่ยลูกแหงยังน้อยอยู่กินเนี่ยก็กินยาเนี่ยก็นอนวาะเนี่ยทำนอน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 รับดอกฮัลูกเราบ่นอนเนาะลูกก็ใช่สิเออหาวลูกนอนพิกับป้าก็ใช่หาวลูกนอนนั่งคนที่นอนก็ต้องให้ลูกนอนก่อนไง มาแต่กอมลูกนอนแม่นอนก่อนนี่เยอะตื่นมาคัวหาลูกเห็นเนี่ยิ่งนักเฉยๆเลยยาบ่มีตัวที่ว่านอนนะค่เยอมเพาะยาย่งเยราไอกว่ายาที่ขายให้กินก้าังนอนเ็แถวจานพุ่เราอยากเราหมากแบบนี้นี่เมื่อคืนกินเพิ่ก็ยังใส่ข่าได้แล้วแล้วนนี้ได้แบบนี้จักชามคนนี้เยี่นแถวเตล ลมหอยู่หมวนมุดมือว่าเจ้าว่ามันชี้ีมาผ่าแล้วมันอีบิดเนี่ยว้าจ้ะโอ้ยันชีรให้ปู่ือพักไงให้เองอ๋อตัวในเต็มเลยเนาะพี่สะเตวปู่ในเต็มเต็มเลยผู้มีแกนมีแต่ในมันประชุกดุมันดีเอพื่นไม่ต่มอยู่มันตนชีรี่ว่านี่จ้าหะป่อขึ้นมขึ้นมาไม่อดมากขึ้นขึ้น้าโอ้ที่ ไอ้บูกินเป็นมูเนาะเธอจ้อยกินผ uh um> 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 ู้เดียวคืนเนาะเธอจ้อยเนาะนไอ้ใไญ่กินเป็นมูแล้วเนี่ยไว้อินแล้วป่าเขาอยู่กับเจ้ารถไปอินแล้วขอบใจนี่บอกข่าวเธอไปอุ่นอินแล้วอุ่นหักอุ่นนิบอล มีแต่มดล็อกอาย่อยู่นี่มุดมุดเดงดินดิได้ลอกมันได้อยู่มันอ่อนเนาะเป็น้ยแก่ชือด้มินเนาะมันถงชามือเดไปหกกินน่นม่ทงูเดียวมนี่ได้หอดสองมือหัน่องเฉยจอยกินคนเดียวโกะจับมาลูกจับจ เออจับมือจับมืออไหนดีด้วยอามือจับอ่ะอืมยินยินอืมเอ็ดอืมเอาครับยิ้มยิ้มย่อยข้างพ่อมเออไปที่เดีวบอกเลยหิ้ยยิ้างที่เดีวเออดูนิ้วพ่อมอืมตัวรถมือเสียงเฮ็ดเสียงเอาเนาะ ที่แรกต่อนางเจ้ายังน้อยเฮ้ยว่าปานมัน่เห็นแท้ยนี่กะเห็นดอกอ่้าวไฟยังน้อยที่ยังได้เขียนรับก้นรดสิบล่เคยเขียนในก้นรถไทยเหรเจ้าก็เคยเขียนเนาะเขียนในก้นรดไทยดีนักใดฮักมันบ่ก้นลดสิบโล้อนี่อย่างไัเนาะคนธรรมาดามาันวุ้ยใส่กลเห็นดอกเนาะผู้ขับกาได้ใจได เคยเลยเด็กน้อยขี้เรบันทึกจีบใบไว้แลค่ะเด้อบัดนี้พ่อเด้อหรอวะเนีเด็กน้อยก็นอกเนาะเห็นรถเข่ามากระซำนั่นคนแล้วมันดีกยนงอนเนาะอีรถบัดหึาบุ๊บีเดีโอ้เห็นเพคนมาจุกดินพ้ากับเล่นในเบิ้องนอกตะกี้เนาะเดี๋ยวนี้หนูมีไปอีกไปดิหน่ลักลัยวะฉันไมีเวียกไปทั้งอื่นดีกว่าคือบทชัยน้ำ เออได้การได้การบอกให้ย่อยค้างก็ต้องย่อยค้างอยู่แล้วอ้ยคักคักติดค้างพ่ออืมยืดติดดังไหนติดดังหมอติดดังอ่ะติติดค้างเด้ะอ่าเฮ้ยชมอยู่หนวดเลยอดสีอืมยัยชื่ออยังก็เออ โมเขมันก็บทกนเข่งัวนกมดทนินงระวังโจนดึงใช้ไปหน้อยระวังเลยมาสิ่ไอาไปดไปเรยะไปดไปเร้จะไปตังไหนจารจำการดโอเไหเนาะอแต่ว่าสภาพยิใจได้แะโอเอยู่บี่ ือเกาเนาะอ้คอยปับเปลี่ยนไปแน่เร่องโอ้ยนเนาตอแ้วใสาแยันมีผูบกินปลาแดกเด้เดี๋ยวจะบวกินปลาแดกใช่ไหมเร่ยะไยแตกนำั่ต่ำเนาะต่ำ่ำไหนยาอยู่สัตติยงเพี ีก่อนกินจ่อเตะอยู่เนระยจาเห็นบ่อืดออกออกู่ว้กินอะไรเมื่อนั่นเคยกินซองทั่วลูกเคยแตกเกี่ยวมาอยาลัตาเลยเคยจีชื่อไงทำมุมร่อยักกัด้เ็ดกินก็อแีบชจริงไม่แซีบเลยไม่แซบะปิดลงตรงนะได้ปิดลงใลายก็ะสุ บมีเประเนาะะมีผ <cado> ิกผงเนาะน้ำตาลใส่อ <grabbing à S 2> ืมเอามีเจ้าไปแจ้เอาทางในหะเจ้าไปตักใส่น้ำตาลใส่รากับวานอย่งด้เจ้าคลงวแบบบ้าแน่อาจารย์ำนี้เกกินไปเมื่อแมเล่นกันเที่ยวเขาของเนยมีดอกอาจารย์อดเตรมที่เตรมที่วาจารย มาชิ้นีะจอยน้ยช่อคนชื่อโอโหอโอ้ยเนาะเน่น้ำปลาเราเห็ดมาให้กินโอเคมปเยนี่ยขับน้ำลำเนาะหวานจะจอยกิกมับเค็มใส่กันก็เป็นหวานดิอืมใช่ไหม Bên đây, bên đây, ok về đây, sèo mẹ tôi ơi tôi sèo mẹ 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 tôi hết mẹ mẹ tôi Ừ. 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 กินน้ำเลยีใช้น้าเลยกินกระพุ่นเนียวกัะเนียวแล้ววะไม่ข้าวคอบเจ้เมือวนยังไ้แม่เอาให้ไปจ้กเออต้องเล่นโตเนีน่อยเว้ยใช่แท่อลินโตเลยอได้ยอ่บ้ากินยากินอไอยายกินยาด้วย

กิรเพื่อนเพือเพื่นเมื่อนะเรียบร้อยไได้นี่นะสันบีนเซได้อยด้อ้หอ่เจ้าว่าเ้อันนี้คนใส่ใสน้ำขวดไว้เลยเจ้าเวลาเจ้านันคนหเจ้ากินประจำเลยนันเลกินแค่น้ำไ่อเจ้าใส่ขวดะได้น้ำเย็นเลยเพราะนี่บ่ยาคนหนะเเกเก็บปวด าระบอกับยาตันชีเลยกวเต็มช่มกินตัวกี้าเหนเด็กัน้ำมันแตเป็นชุ่มนเด้นี่ตัวนี้แล้วใส่ย้าอยู่ว้ตนนีนี่จะท่ากบปอืมเตมกินไรเดดีอันนี้เ็ยางละก้อนนี่นั่นี่ตัีขนกละหน้าดายังเดียวนะนี่เนาะปกติมันต้องเียนตนเแราตอนเตอนแลแมนของกู้ตัวนี้เขตัวเ่าตัวนี้มันคของลูกตัวนี้ ออันนี้น่ะเจ้าใส่ขวดน้ำไว้เลยเวลาเจ้า่าเจะจิบตลอดอันนี้ค่ะเทน้ำจินเทน้ำเจ้าจะได้ไม่แห้งไม่ตัวลอ่แลวก็ได้หยาดน้ำมัดีจีน้ำเย็นนีมบอว่าบ่าสทน้ำเย็นเลยบอตเ่ เอกระเพื่อนใหนกินระกินแล้วคุณมาได้สั่นเออคุณจ้กินกินะกินแ้โอ้ยเนาะยกยากันะรู้พูนชีว่างยาให้กับจักช่ามากินเนื้อใดเนื้อใดมึนตื้อคื้กัน่เยโอ้ยเนาะนแล้วเรเเ้าแรงมเที่ยงลหมือนมันพรชิ้นใหญอายุเนาะนี่แบบรวมเลยนี่

กระจใช่ใจนะเอาดนึงเยาเอเต็มขวดแล้วเต็มขวดเลยเพราะว่าดนึงได้ถุงนึงตัวดีตที่ตะใหญ่เลยนาดนยาวๆเ้มเงี้ยเนาะมันเป็นเสียแล้วเนาะมีครูมากินน้ำสะไรดิเริ่มแล้วขันวันนุกก็เริ่มต่อมูอมาเรื่อยๆแนะ จะเอาไปชูงเดอ้อนั่นเด้อตรงนี้ยังใครได้น,น,น,นี่คือ,อพี่น้องอเพ็นทางโมเียเจขอโทษลำไรสะกอนพี่น้องเนาะฮะพิพาดป,ประกันใดขอโทษขออภยัยน้ไม่นลายเนาะ,ะได้นี้ลาก่อนพี่น้องสบ,บายดี